หนึ่งนาทีกับกปถ
ถ้าต้องการขับรถตามรถบรรทุกในเวลาค่ำคืนต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ หากเห็นรถบรรทุกส่งสัญญาณไฟเลี้ยวเปิดซ้ายขวาสลับกัน เป็นสัญญาณเตือนว่าทางข้างหน้าอาจมีอุบัติเหตุ ผู้ขับขี่ไม่ควรขับแซงขณะนั้น การเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวทางซ้ายเพียงข้างเดียว เป็นการสื่อให้ขับแซงขึ้นไปได้ การเปิดไฟเลี้ยวด้านขวาเป็นสัญญาณเตือนว่ากำลังมีรถสวนทางมา ผู้ขับขี่ไม่ควรขับแซงออกไปเด็ดขาดแต่ถ้าเป็นการขับแซงในจังหวะที่กำลังตีคู่ โดยที่รถบรรทุกส่งสัญญาณไฟสูงให้เห็นทางข้างหน้า และลดไฟต่ำลงเมื่อแซงพ้น หมายความว่าถ้าแซงพ้นแล้วให้กลับเข้ามาในเลนได้ และหากผู้ขับขี่ต้องการส่งสัญญาณตอบขอบคุณ ให้บีบแตรสั้นหนึ่งครั้ง เมื่อแซงได้ในระดับเดียวกัน โดยส่วนใหญ่รถบรรทุกมักบีบแตรตอบสั้นๆหนึ่งครั้งเช่นกัน ซึ่งเป็นมารยาทในการขับขี่ที่ปลอดภัยค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม